หนูหนาวหนูนอนกอดยายกับแม่
อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะฝนก็ตก
ก็จะให้น้องไปใส่มาโรงเรียนตอนเช้าอะค่ะ
ทุกปีก็ต้องซื้อของอย่างของเนาะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคูโบต้ามาแจกให้กับน้องๆนะครับ
สำหรับโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาวของสยามคูโบต้านะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการที่คูโบต้าต้องการอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะ เราก็ดำเนินกิจกรรมนี้มาเป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ปีนี้เราก็ส่งมอบเสื้อกันหนาวทั้งสิ้นนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวไปในพื้นที่ สี่ จังหวัดด้วยกันนะคะทั้งภาคอีสานเองที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะคะส่วนทางภาคเหนือก็จะมีที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดพิษณุโลก ก็ถือว่าเป็นความห่วงใยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจที่สยามคูโบต้าเองเราอยากจะส่งถึงพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับเรื่องของภัยหนาวที่เข้ามาโดยเฉพาะในปีนี้นะคะน้ำค่อนข้างเยอะนะคะก็คิดว่าเสื้อกันหนาวตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแทนพลังใจแล้วก็กำลังใจที่เราอยากจะส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ
จะอยากขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่คูโบต้ามาแจกเสื้อ
ได้เสื้ออุ่นดีใจมากเลยพูดออกจากใจเลยนะคะเนี่ย
รู้สึกว่ายินดีนะครับที่ว่าทางศูนย์คูโบต้านะครับเปิ่นได้มอบเสื้อหนาวให้กับพี่น้องกับเด็กๆนักเรียนแล้วก็ประชาชนนะครับ
หน้าหนาวปีนี้เขาจะหนาวจัดแต่ก็ดีใจที่ได้เสื้อค่ะ
ก็ยินดีนะครับกับกับคูโบต้านะครับที่มีโครงการดีๆที่มา ส่งเสริมให้กับ น้องๆได้ ใส่กันนะครับ
ดีใจ ขอบคุณ
เลือกอุ่นหน่อยนิด
ได้ทุกปีก็ยังดี
คูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว